สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับอยู่กับผม ทัดคนเดิมนะครับก็ เฮ้ยอะไรอะ <laughs> วันนี้เนี่ยผมกลับมาเล่นแล้วนะกับ Minecraft Pixelmon เนี่ยครับก็ ไม่ได้เล่นมาเป็นเดือนเลยนะครับ ก็ ไม่ใช่อะไรนะครับขี้เกียจอัดนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะกลับมาเล่นแล้วนะครับ กลับมาผจญภัย กับโปเกมอนกันต่อนะครับ ก็หลังจาก part ที่แล้วนะครับที่เราค้างอยู่ใน หมู่บ้านหลังนี้นะครับเราก็ ไม่ได้เดินทางอะไรกันเลยผมไม่ได้เล่นอะไรเลยนะครับ ผมแบบแบบ <laughs> ผมปล่อยทิ้งไว้เลยนะครับแบบเป็นเดือนนะฮะ วันนี้เนี่ยเราจะออกมาไปตามหาโปเกมอนที่บินได้นะครับ เพราะว่าจะตามหามานานมากแล้วนะก็ยังไม่จับไม่ได้สักตัวนะครับ วันนี้เราจะ ลาจากหมู่บ้านนี้ไปนะครับ เฮ้ยนี่มัน บีเดิลใช่ปะ <laughs> ลาก่อนนะครับหมู่บ้านหาอะไรกินก่อนเดี๋ยวจะตายแล้ว
Metapod. Metapod.
เป้าหมายก็ยังเหมือนเดิมนะครับก็คือเป้าหมายของเราก็คือจับโปเกมอน ในตำนานและก็โปเกมอนมายานะครับครบทุกตัวนะครับก็เป็นเป้าหมายที่
Metapod.
มันไม่รู้นะครับว่าคิดมาทำไมนะครับแต่ก็คิดมาแล้วนะครับ เอา <laughs> คิดมาแล้วก็ต้องทำให้ได้นะครับ อะไรอ่ะ นี่มัน ดิกด้ามันชื่ออะไรนะวะ ลืม <laughs> ผมคือไม่ได้จับโปเกมอนไม่ได้ดูอะไรเกี่ยวกับโปเกมอนมาแบบนานมาก คือไม่รู้ไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ <laughs> ลืมหมดแล้วอ่ะ มันอะไรเนี่ยนี่มันอะไรอ่ะ เอ้า ตัวอะไรไม่รู้อ่ะสู้เลยอ่ะ Thunderbolt เอ้า ไปแล้วนะครับเขาตายไปแล้วนะครับ เราอยู่ไหนเนี่ย เราก็ไม่รู้นะว่าเราจะออกเดินทางไปทางไหนเนี่ยนี่คืออะไรอ่ะ เฮ้ยตัวอะไรอ่ะไม่เคยเห็น อ่านว่าอะไรวะเนี่ย <laughs> อ่านว่าอะไรวะเนี่ย เฮ้ยตายเลย เฮ้ยบัตเตอร์มันชื่ออะไรนะบัตเตอร์ฟรีปะ บัตเตอร์ฟรีหรือบัตเตอร์ไฟช่างมันลืมชื่อ อ้าวโอ้โหนี่น่าจะไหวอยู่มันเป็นประเภทแมลงกับบินใช่ปะ ใช่แหละเราเป็นประเภท <laughs> ประเภทสายฟ้าเอามันหนีอ่ะสู้ต่อครับ หนีเหรอหนีเหรอ กดอะไร กดอะไรปาโปเกมอนวะเดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะครับ มันกดอะไรปาโปเกมอนน่ะ เดี๋ยว กด R ปะ ไม่ใช่เหรอ กดอะไรอ่ะ เอา <laughs> กดอะไรปาโปเกมอนน่ะ เอา เดี๋ยว ว้าว กลับมาแล้วนะครับก็ เฮ้ย ผมนะครับนั่ง แก้นั่งหนานะครับก็คือ มันมีอุ๊ยเมกา <laughs> มันมีปัญหาตรงที่ อ๋อ อะไรวะจะยังไงดีวะจะอธิบายยังไงดีวะ คือผมเนี่ยไปมี mod เพิ่มมานะครับก็เลย mod อะไรไม่รู้อะแต่ผมนะครับก็แล้ว mod อะมันไปดันกด มันไปดันมีตัวทับนะครับกับตัวที่ผมนะครับกดเอาโปเกมอนออกมานะครับผมก็เลยต้องไปแก้นะครับ <laughs> ตอนแรกก็งงเอ้ยปุ่มปล่อยโปเกมอนอยู่ไหนนะครับ ไม่เป็นไรนะครับเราก็เฮ้ย เราจะออกเดินทางกันต่อนะครับ ฮึบฮึบฮึบ ฮึบเอ้ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวจะตายก่อนอันนี้อะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่ง อันนี้อะไรไม่รู้ช่างมันเถอะ <laughs> รู้สึกว่าของหายไปแล้ว เอ้ย ของหายนี่วะ ของมันหายของหายไปหลายอย่างเลยนะครับสงสัยน่าจะเป็นบั๊กนะครับไม่เป็นไรนะครับเรา หาใหม่ได้ <laughs> เราหาใหม่ได้นะครับ ตัวอะไรอ่ะ น่าจะมาจากภาคSword and Shield นะครับ ตัวใหม่ๆที่ผมไม่ค่อยรู้จักเลยนะครับ ก็จะกลางคืนอีกแล้ว นั่นมันอีวาร์คใช่ปะ อะไรอ่ะ เฮ้ย เรควาซ่า เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไม่มีบอลเป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้นะผมไม่มีบอล เฮ้ยเอาจริงผมไม่มีบอล เฮ้ยอยากได้บอลเกิดตรงนี้เลยอ่ะ เฮ้ยเรควาซ่า เลเวล70นะครับก็ ทำอะไรไม่ได้นะครับก็ได้กับปาบอลไป ไปลูกทำอะไรได้เช็คก็ ชนมันลูก เอ้ยทำไมมัน โอ้ตายตายนะครับสวยอีกแล้วนะครับที่เราเจอเรควาซ่านะครับ เรควาซ่านี่น่าจะเป็นโปเกมอนมังกรกับบินนะครับเป็นโปเกมอนในตำนานนะครับ เขาบอกว่าอะไรวะ ไม่ดิเราใช้ Thunderbolt อะไรวะ เดี๋ยวเราอ่านแป๊บนึง ตายครับ ไม่มีโปเกมอน fairy เลยอ่ะหรือว่ามีวะนี่ในเนส fairy ปะไม่ใช่ ตายไปแล้ว ลูก กลับด้วยนะ โอ้ทำไมอ่ะ ดันหนีไม่ได้ด้วยเฮ้ยตัวนี้โอ้ ได้แต่มองมันแล้วก็จากไปเนี่ยเพราะว่าทำอะไรไม่ได้เนี่ยครับเหมือนโวเคเนียนครั้งนั้นนะครับ ทำไม <laughs> ทำไมเลยทำไมมันเกิดตอนที่เราไม่มีบอลทุกทีเลยนะครับ ไม่ รู้สึกว่าเศร้าครับเดี๋ยวขอนอนก่อนนะครับ เรควาซ่าไม่นะลูก เขาบินหนีไปแล้ว เขาบินหนีไปแล้ว ทำอะไรไม่ได้ครับ กดเล่นหน่อย กดเล่นเนี่ย เขาบินหนีไปแล้วนะครับก็ ไว้เจอกันนะครับ ไว้เจอกันในวันที่เราพร้อมอีกนะครับบ๊ายบาย ไม่เป็นไรครับ ตัวอะไรวะเนี่ย ไม่รู้ช่างมันเถอะ เฮ้ยเราจะนอน อันนี้เดี๋ยว ปล่อยท่าเอ้ยนี่มัน หินปะ น่าจะธาตุไม่รู้เหมือนกันธาตุอะไร ไม่เป็นไรครับเราจะเก็บเวลไปนะครับ เหลือไว้ทำอะไรเนี่ย เหลือไว้ทำอะไร double click ไปครับ เราจะนอนครับ เรควาซ่าเกิดโอ้ชีวิตนะครับ ไม่มีอะไรที่แบบ น่าจะแบบ <laughs> ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ตัวอะไรอ่ะ อ๋อ มันชื่ออะไรวะจำชื่อไม่ได้ เอ้ยอันนั้นผมก็ อันนี้ก็ผมก็หายนี่ว่า อะไรวะ เขาเรียกว่าอะไรนะ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรวะ เรียกว่าอะไรอ่ะ ผมลืมอ่ะ โปเกเด็กครับ เขาเรียกว่า PC ใช่ปะ ใช่แหละ PC นะครับ มันหายไปไหนไม่รู้นะครับ สงสัยมันจะไปเกิดปัญหาตรงที่ผมไอ้นั้นกับมอดเนี่ยเลย มันก็เลยหายหมดเลยนะครับ ของที่เป็นเกี่ยวกับโปเกมอนนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เราก็จะ ออกตามหาหมู่บ้านนะครับ จริงๆผมอยากสร้างบ้านมากนะครับ แต่ผมก็ขี้เกียจนะครับ อะไรอ่ะ โอเค ไอ้เส้นพวกนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างหรือว่าดีอยู่เหมือนกันนะครับ เวลาแบบ เราจะตามหาหรือว่าอันนี้มันทำให้เราแบบนั้นง่ายมากนะครับ นี่มัน แคทปี้ แต่เส้นมันจะพาเราไปไหนวะ ตรงนั้นน่าจะเป็นอะไรวะเนี่ย อ๋อ นี่มัน เขาเรียกว่าต้นไม้อะไรอย่างเอ้ย เป็นมาสเตอร์บอลด้วยครับ ได้เลย คลิก ได้อะไรมา ไม่รู้ลืม <laughs> ลืมครับ ตัวอะไรอ่ะ ปลาครับ ปิกาชู ตรงนี้มีปิกาชูด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะไม่จับมันนะ ไม่มีโปเกมอน ตรงนี้ก็มีอันหนึ่งครับ เราได้อะไรมาเอ่ย เราได้ อะไรวะเนี่ย โปรตีนนะครับ นั่นอะไรอ่ะ คัตเตอร์พีอีกแล้วนะครับ เอ้ย ขอเก็บนี่ก่อน เราเก็บมาทำบอลน่าจะได้นะครับ นี่เก็บนี่ไปด้วย
Metapod.
อะไรเนี่ย เจอแต่ไม่ใช่คัตเตอร์ปี้มันชื่ออะไรวะ ทานเซลนะครับ
Metapod.
หิวบ่อยมาก
Metapod.
เราก็ จะเดินเรื่อยๆนะครับ <laughs> แต่ไปอย่างไม่มีจุดหมายนะครับ มันชื่ออะไรนะ อเมริกามันชื่ออะไรไม่รู้ ตรงนั้นอะไรกันอะ ยังรู้สึกว่าอยากได้โปเกมอนมาก จะมาจับโปเกมอนซะหน่อย ตรงนั้นมีโปเกบอลมาเนี่ยลูกหนึ่งครับเราจะดูดิว่าเราจะได้อะไร ได้อะไรวะ ได้อะไรอะ ได้เบอร์รี่มาครับไหนเบอร์รี่ ไหนอะเบอร์รี่ไหนอะอันนี้เหรออ๋อ เราอยู่ใน biome swampland นะครับก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ biome นี้ ฮึบฮึบฮึบ อะไรเนี่ย <laughs> นี่มันอะไรวะเนี่ย เฮ้ย ตัวอย่างวะเนี่ย นอนน่ารักมาก นอนตัวเล็กมากอะ เราต้องบอกลานอนไปแล้วนะครับ <laughs> ไบโอมมันหน้ามันไบโอมอะไรวะ เอ้า อ๋อจะสู้เหรอเอาชิบหายกดท่าผิดไป <laughs> ไม่นะ กด Thunderbolt ไปครับ ตาย น่าจะมีของแล้วแต่เราจะ อะไรอ่ะ เอ้า ตัวอะไรวะเนี่ย ตายครับ นี่ผมอยากได้โปเกมอนมาก จะไปจับโปเกมอนบินเนี่ยครับแต่ก็ <laughs> อะไรอ่ะ มันจะมีหมู่บ้านสักนิดไหมนี่ตัวอะไรวะเนี่ย ชูชูบูชูชูบูตัวอะไรวะ ผมกลัวตายอ่ะ โอ้จะตายแล้วจริงๆอยากเผาอาหารมาก ดูครับเราจะมาลุ้นกันว่าได้อะไรนะครับ ฮึบ ได้ลาย candy มา1อันเฮ้ยของดี ลาย candy อัพตัวอะไรดีอัพตัวนี้น่าจะได้นะครับอัพตัวนี้ เราจะมาอัพน้องตายของเราหน่อยนะครับ น้องตาย น้องตายนะแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง น้องตายออกมา อัพให้น้องตายนะครับมา เรียบร้อยนะครับ27แล้วนะครับ แล้วก็ออกเดินทาง ไปเรื่อยๆอันนั้นคืออะไรอ่ะ บอสครับอ๋อตรงนั้นบนจะมีบอกนะว่ามันคืออะไรนะครับ ถ้าผมลองสู้บอสน่าจะไม่ไหวนะครับ บอสอะไรวะเนี่ยเอ้ยมัน เมกาอะไรสักอย่างจำชื่อไม่ได้อ๋อ ติดอะไรอ่ะ ลองสู้ดิโอ้โห69นะครับลอง Thunderbolt ไปดิ <laughs> ตาย หนีดีกว่านะ ผมว่าหนีดีกว่านะ ตายครับเอามา ไม่ได้หนีดีกว่าหนีดีกว่าเขาปล่อยเขาติดต่อไปเนี่ยครับ ดูดิว่าเขาตายปะเป็นหนึ่ง เขาหนีไปแล้วนะครับ เขาจะตายแล้วไหมเนี่ย ชาบุเอาแล้วนะ ชาบุนเนะเนี่ย <laughs> จะมืดอีกแล้วนะครับ ก็ ผ่านไปอีกวันหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้ก็ เฮ้ยนั่นมัน แป๊บ เขาเรียกว่าไงนะ เอาไอ้นี่ เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเขาเรียกว่า อันเขาเรียกว่าอันต้าวอร์มโฮปะ เขาเรียกว่าทุกอย่างอะช่างมันเถอะ จะไปมันไปได้มันไปยังไงอะนั่นแหละนะครับ เนี่ยลองแป๊บนึง มันไปยังไงอะ จะลองต่อตัวดีวะแป๊บนึงขอลองต่อตัวกัน ตัดไม้ตัดไม้ตัดไม้ ตัดไม้ก่อน เอาทำไร ทัด ตัดไม้ก่อนครับตัดไม้ก่อน ว่าแต่ครับของค้าทำอะไรวะ เราไม่ต้องการเราจะต่อบล็อก ค้าทำอะไรกล่องไม้ ลองดูนะว่ามันเป็น ว่าเขาต้องทำยังไงนะครับ ผมว่าไม่ทันนะฮะ ไม่ทัน อ๋อ <laughs> อะไรอ่ะ ใจเย็นทัดใจเย็น ตัดไม้ก่อนตัดไม้ก่อน เราต้องลองดูว่ามันคืออะไรนะครับ เราจะไปมิติของ อัลต้าที่อย่างไม่จำเอา เราหมดหวังแล้วนะครับไม่ทัน ไม่เป็นไรเนี่ยครับ โอ้ไม่เป็นไรเนี่ยครับ <laughs> ก็หมดหวังนะครับไม่มีอะไร <laughs> ชีวิต ไม่นะ โอเค ก็ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรารอโอกาสหน้าดีกว่านะครับ ไม่ค่อยมีอะไรแล้วนะครับก็ มีแค่นี้ ไม่ <laughs> มีอะไรเลย ก็ ขี้เกียจสู้ ก็คือ ชีวิต ลงมาก ไม่มีอะไรในชีวิตเราตอนนี้ ชีวิตเรามัน ก็ เราไม่เจออะไรเลยนะครับ ไม่เจอแม้หมู่บ้านไม่เจออะไรแล้วชีวิตนี้ตอนนี้อยากเจอหมู่บ้านมากๆนะครับเพราะว่า ต้องการเดี๋ยวหนึ่ง ได้อะไรมาวะ ไม่รู้อะไรนะครับ วันนี้ผมต้องการหมู่บ้านได้ใส่ได้ปะใส่ได้นะครับใส่ไว้ก่อนนะ ไม่รู้อะไรใส่ไว้ก่อน ต้นไม้ได้ปะ ใส่นี่ไป ใส่ไว้ก่อนเนี่ย อะไรเนี่ยแล้วตาต้าหนีก่อนเกียดสู้เนี่ยครับ ก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้วนะครับ จะทำอะไรเนี่ยไม่มีหมู่บ้านไม่มีอะไรทำเลยไม่มีหมู่บ้านอะ อยากเจอหมู่บ้านนะครับเอาไว้แบบ เป็นจุดพักพิงไว้ก่อนเนี่ย นั่นอะไรอะ นี่มันเมกาสเปียร์ปะใช่แหละ เราเดินทางมาไกลมากนะครับ อ๋อผมไม่เจออะไรเลยนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับวันนี้นะครับก็ ไม่ค่อยมีอะไรแล้วนะก็จะดูแบบ น่าเบื่อน่าเบื่อไปนิดนึงนะครับก็ไม่ค่อยมีอะไรเลยนะครับ ไม่เป็นไรครับ เราก็ได้เบอร์รี่มา อันนี้คืออะไรไม่รู้นะครับช่างมันเถอะเราก็ขอบคุณทุกคนนะที่ดูนะครับเราก็วันนี้ <laughs> แป๊บนึงนะ วันนี้เนี่ยครับผมว่าผมไปดีกว่านะครับเพราะว่า ไม่ค่อยมีอะไรนะครับเดี๋ยวผมอาทิตย์ <laughs> คลิปหน้านะครับเดี๋ยวจะมาหา ผจญภัยกันต่อนะครับก็ พอแค่นี้นะครับอ๋อผมลืมอย่างนึง เฮ้ยผมลืมไปเลยนะครับขอบคุณสำหรับ200 Subscribe ด้วยนะครับก็ถือว่า เดินทางมานะครับก็ถือว่า <laughs> เป็นอะไรที่แบบรู้สึกดีใจมากนะครับที่200 Subscribe แล้วนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามแล้วก็สนับสนุนนะครับ ก็ตอนแรกนะจะบอกในต้นคลิปแล้วแต่ลืมนะครับ ก็เลยมาบอกท้ายคลิปแล้วกันนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ติดตามนะครับ ที่ติดตามแล้วก็รับชมนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับ วันนี้ผมทัศน์นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย